ชีวิตปัจจุบันนี้ของสาว ‘แอน กรุณา มอริสค่ะ หลังจากที่ไร้งานในวงการแต่เจ้าตัวไม่เคยท้อเลยละค่ะ หลังจากที่ผันตัวไปเป็นแม่ค้าขายน้ำพริกต้องส่งกำลังใจให้กับเธอนะคะ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่ไม่ว่าใครนั้นก็ต้องเคยเห็นกันละค่ะสำหรับสาวกรุณา มอริสลูกครึ่งไทยอเมริกัน เธอมีชื่อเสียงจากการแสดงโฆษณามิสทีนค่ะ เมื่อปี 1998 หลังจากนั้นค่ายกันตนาเองเนี่ยก็ชวนเธอให้มาเป็นแบบแสดงละครโทรทัศน์เรื่องแรกคือ 4 อีแซบทางช่อง 5 และก็มีผลงานละครไม่ว่าจะเป็นสุสานคนเป็นโคกอีเลิงหันษา แล้วก็ก่อนหน้านี้หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับรูปร่างของเธอที่ท้วม ซึ่งเมื่อก่อนมีน้ำหนักมากกว่า 150 กิโลกรัมค่ะทำให้บทบาทในส่วนใหญ่ที่เธอนั้นก็จะเป็นแบบนางยักษ์ในละครพื้นบ้านทางช่อง 7 อยู่บ่อยครั้ง แต่ภาพล่าสุดนี้บอกเลยนะคะว่าสวยขึ้นมากๆค่ะจำแทบไม่ได้กันเลยทีเดียวใช้วิธีลดน้ำหนักอย่างจริงจังตามธรรมชาติ โดยที่รูปร่างของเธอก็ดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดค่ะ และสุขภาพก็ดีขึ้นทำให้ตอนนี้น้ำหนักของเธอเนี่ยลงมาอยู่ที่ 90 กิโลกรัมกันแล้ว กับล่าสุดเชื่อว่าหลายคนต้องคิดถึงเธอ เพราะว่าไม่ได้รับงานในวงการมานานแล้วล่ะค่ะ เนื่องจากว่าหันไปทำน้ำพริกกะปิขาย ซึ่งต้องบอกว่าขายดีจริงๆ จะเป็นยังไงหรือว่าใครอยากจะอุดหนุนเธอสำหรับอีแก่กะปิเหาะสามารถติดตามกันได้เลยล่ะค่ะ